กรณ์นะคะอุปกรณ์เตรียมตัวไปปิคนิคนะคะ ว้าวมีลูกชิ้นด้วย มีลูกชิ้นไส้กรอกว้าว โอ้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเรามีอะไรบ้าง อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับจีนา sarina mm ค่ะ วันนี้เราไป เราไปทำอะไรนะ จะบอกว่าจะไปช้อปปิ้งไม่ใช่นะคะ วันนี้ไม่ได้ไปช้อปปิ้ง เราจะไปปิคนิคกันค่ะ ดูสมาชิกของเรานะคะ สมาชิกเริ่มหลับแล้วนะคะ นี่คนขับรถนะคะ วันนี้ไม่ต้องขับรถเองสบายมากเลยนะคะ แต่ว่าเหมือนเดิมนะคะ รถกำลังจะติด เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนนะคะทุกคนไปดูว่าสวนที่นี่จะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเสียดายมากเลยนะคะ อาจจะต้องเสียเวลาหน่อย เพราะว่าตอนนี้รถเริ่มติดยาวมากเลยนะคะ ขนาดว่าเราเลี่ยงที่จะไม่ไปทะเล แต่ว่าเราไปหาสวน ก็ยังมีรถติดอยู่นะคะทุกคน มาถึงที่แล้วพี่ขอสำรวจรอบๆสวนนี้ก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอ๋อข้างหน้าพี่เห็นทะเลสาบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะทุกคน เป็นริมทะเลสาบนะคะทุกคนสวยงามมากเลย มีคนมาทำปิคนิคมาจัดปิคนิคเยอะมากเลย มีเรือถีบด้วยนะคะทุกคน ร่มรื่นมากเลย เหมาะกับบรรยากาศที่อากาศร้อนมากแบบนี้ ป่าร่มรื่นมากเลยนะทุกคน ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมสถานที่กันก่อนนะคะทุกคนปูเสื่อปูอะไรให้เรียบร้อยก่อน ก็รอจนกว่าปูเสื่อแล้วก็วางเข้าของให้เสร็จเรียบร้อยมาจะเลยkapung gapo tu? Osmula. Be tuai kapung lagi lagi. Oh, tuai kapung buat nasi. Nasi gapo nasi minyak? Oh, nasi minyak. Nasi minyak arak. Sudah dah, ambil tuai tak tak? <laughs> Oh.
Oh, ni basuh air tak tahu.
Oh, ฝรั่ง ฝรั่ง mai pak jemur lu dah ฝรั่ง dah. <laughs> Dah be ฝรั่ง ni. Oh, ฝรั่งไม่อาบแดดแล้วเหรอฝรั่งฮะ <laughs> ฝรั่งอาบแดด
Narik kipas.
Gapo foam? Nga foam udah nyala dah. Harga itu. Harga Jerman, harga toko. โอ้ไฟลุกเร็วมากเลย
เออครับครับ
มีเทคนิคนะ นี่ไงเทคนิคพิเศษอยู่ในขวด มีของมีของมาปิคนิคนะคะทุกคน คืออะไรคะเนี่ย ขนมอะไร
Dan ni bukan bukan beli kami dak.
อาปังบากา
Beli bukan beli kami dak ni.
ได้กินด้วยที่นี่อาปังบากา ขนมพื้นบ้านภาคใต้นะคะ
เหมือนแพนเค้ก
เหมือนแพนเค้กแต่ดัดแปลง มีของกินนะจ๊ะ เตรียมพร้อมมากินนะคะ
Jauh tak?
จ้า เอาเป็นว่าเป็นตอนตอนแล้วกันนะคะทุกคน เราจบกันทีละครึ่งครั้งละห้านาทีนะคะ เพื่อนๆจะได้ดูกันแบบไม่เบื่อ ดูบรรยากาศข้างหลังนะคะ สนุกสนานกันมากเลยนะคะ นานๆทีเราจะได้เจอกัน มีปิ้งย่าง มีปิกนิก มีพาเข้าของมาให้ได้กินแบบว่าสนุกสนานมากเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุน แล้วก็รับชมพี่เป็นต้นมานะคะ เดี๋ยวพบกันตอนต่อไปนะคะ เรายังอยู่ในช่วงของการปิกนิกนะคะทุกคน ดูบรรยากาศซัมเมอร์ของเยอรมันนะคะ มีผู้คนออกมาข้างนอก ได้ปิกนิกได้อะไรสนุกสนานในป่าใหญ่เลยนะคะ ก็ต้องระวังยุงระวังพวกแมลงต่างๆนะคะ ก็คือต้องใช้ยากันยุงด้วยนะคะนิดนึง ข้างหลังนี้จะเป็นแม่น้ำเดี๋ยวพี่จะพาไปให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอชมกันตอนต่อไปนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง บ๊ายบายค่ะ